ครับวันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาฝากเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาคูณเลข 3 หลักกับ 2 หลักนะครับ เป็นอย่างไรมาชมกันครับ ก่อนอื่นเราก็ตั้งโจทย์ขึ้นมาก่อนนะครับ วันนี้ก็จะเอาโจทย์ง่ายๆก่อนนะครับ 253 คูณด้วย 16 นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ วิธีการนี้ก็อาจจะต้องจัดรูปแบบเสียก่อนนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการคูณนะครับ เราก็จะจัดจำนวน 3 หลักก่อนนะครับ ให้เป็น 200 บวกกับ 53 โอเคครับ แล้วคูณด้วย 16 จากนั้นนะครับ เราก็เอา 200 มาคูณด้วย 16 เป็นชุดที่ 1 นะครับ แล้วบวกด้วย 53 คูณด้วย 16 เป็นชุดที่ 2 โอเคนะครับ ตามทันไหมครับ เวลาแยกตัวนี้ต้องแยกให้อยู่ในรูปของหลักสิบนะครับ หลักสิบหลักร้อยหลักพันนะครับ ถ้าจำนวนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราแค่หลักร้อยนะครับ เพราะจำนวนหลังที่เป็นตัวเหลือจาก 200 นะครับ ก็จัดไว้ต่างหากนะครับ อันนี้จะง่ายต่อการคูณนะครับ โอเคครับ ชุดนี้เราคูณได้เลยนะครับ ก็คูณด้วย0ก็ง่ายๆครับ ก็จะเป็น ใส่0ไว้ก่อนเลยมี 2 ตัวใช่ไหมครับ ต่อไปเอา2คูณ16ครับ2คูณด้วยตัวเดียวก็ง่ายครับ2 6 12ทด1ใช่ไหมครับทด1 2 1เป็น2เป็น3 3,200 นะครับ ทีนี้มาตัวหลัง จำวิธีการคูณที่เคยสอนได้ไหมครับ 2 ตัวเหมือนกัน ขั้นตอนที่ 1ทำไงครับ เอาตัวหลังนะครับ คูณกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เขียนไว้3 6 18ทด1โอเคนะครับ ต่อไป เอาตัวหน้ากับตัวหลัง แล้วก็เอาตัวหลังกับตัวหน้าคูณกัน 6 5 30 3 1 เป็น 3 ทำไงครับ เอามาบวกกัน 30 บวก 3 เป็น 33 บวก 1 เป็น 34 ใส่ 4 ทด 3 ทดไปข้างหน้านะครับ เห็นไหมนะครับ 30 บวก 3 เป็น 33 ตัวทด 1 เป็น 34 ทด 3 โอเคนะครับ ต่อไปเอาตัวหน้ามาคูณกัน ตัวสีดำนะครับ ตัวนี้ครับ 5 คูณ 1 เป็น 5 บวกกับ 3 เป็น 8 เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวหลังก็คือ 848 เพราะฉะนั้นเราก็เอา 3,200 บวกกับ 848 ก็จะเป็นคำตอบครับ บวกกันเป็น 8 เป็น 4 8 บวก 2 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 เป็น 4,048 นะครับ ลองวิธีการนี้นะครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ ลองเช็คคำตอบด้วยการกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะครับ หรือจะตั้งคูณก็ได้นะครับ ลองดูนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะได้ตามนี้นะครับ วิธีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ฝึกการคูณรูปแบบต่างๆ เพื่อให้เราเกิดกระบวนการคิดนะครับ โอเคครับ ไว้พบกันกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ กับความรู้ที่มอบให้นะครับ ไว้คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ